เอาละครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวที่สอง อะไรไม่รู้นะ โดนหารครึ่งอีกวะเนี่ย
I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนหาแต่เรื่อง วันนี้เรามาแนวเกาะหมากเกาะกระดาษเหมือนเดิมครับ มาตามหาวัตถุดิบปริศนา จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ ไป Let's go. แบบคามือเลยนะ ไป อุ้ย เอ้ย เตะถัง เจออีกแล้วครับ จะได้ตกไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
แถวเนี้ยแม่ง
ไอ้นู่นก็เจอ มานี่ก็เจอ ปลาสากครับ หรือว่าบาราคูด้า
โอเค
ไซส์ขนาดกำลังโตเลยทีเดียว กำลังจะโตนะครับ ครับ โดนจนได้ครับ บาราคูด้าครับตัวนี้ สากเหลือง ไปครับ ดูกันต่อ
โดนแล้วครับ
โอ้ย โดนนะครับ ว่าจะย้ายอยู่แล้ว อะไรไม่รู้นะ โดนหารครึ่งอีกวะเนี่ย
โอ้โห เมื่อยครับ เมื่อยครับ เอาแวบครับ มาแล้วครับ เอว เอว
ฮุกคูอวย
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
โชว์นี่
แล้วมันก็มา
ครับ สวยครับ โอเค
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning My head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Sing da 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 dee da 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 dee da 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 dee dee da. I'm sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed where nothing ever happens. And I wonder.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการคนหัวเรือนะครับ นี่วัตถุดิบหลักของเรา อ้าว นี่ ปูครับ รู้จักครับปู
Okay.
ครับ เมนูคนหัวเรือเช้านี้ครับ โอ้ย ครับ ต้มครับ ไม่ได้ปลาก็กินปูครับ ปูตัวเท่าหม้อเลย
Hey.
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 5 6 7 17 ลูกครับ โดนแล้วครับ แหลมศอก โอ้
เหินไว้ละ เรา
ใจเย็นครับ มันอยู่ท้องเรือนี่มันคงไม่พันใครเนาะสายมันอยู่นู่นหมด
เราเว้ย
เราครับ โอ้ย สุดจัดประหลัดบอก
ต้องจอดเติมน้ำมันครับ
แวะปั๊มเยี่ยวครับ สวยมากเลย ใส่ลีดป่ะพี่
ใส่
โอ้ย ไปยัง โดนอีกแล้วครับ จะไม่ทันปลดปลาเลยโดนอีกแล้ว
เรา
เราอีกแล้วครับโอ้ยเราเข้าครับ
ขอกูยังไม่ได้พูด
สวิงบ้าตัวเนี้ย
รุดแล้ว สายมันจะจบ
ผมอยู่ข้างบนไม่ได้หย่อน โอ้ตักปลาก่อน นี่ครับนอนตรงนี้ตัวหนึ่งแล้ว นอนอยู่นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว พร้อมกระสุน
Okay.
มาอีกแล้วครับ เอาเป็นว่าถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียว ไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย ถ่ายทำกันไม่ทันเลยสักทีเดียวแล้วเนี่ย ที่ไหนไม่บอกแล้วครับ ค้นหาเอาเอง ดู ตายเกลื่อน โอเคครับเกี่ยวปลาก่อน เอาละครับขึ้นมาอีกแล้วครับ โอเคครับไปต่อครับ หัวเรือของเราครับ ปลาหมึกครับ นี่ครับ มาม่าครับ สดเลยนะครับใส่ลงไปเลย สักครู่ครับเดี๋ยวดู
ว้าว Been around in the desert of joy.
ตาเข้ามา
Baby, anyhow, I get another toy and everything will
ใหญ่
พลังใบ
happen. And you wonder,
ตอนนั้นตัวดำเลยพลังใบมึงอะ
Wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just another lemon tree. I'm turning my head.
เอาครับ FC ผลงานปลารวมในคลิปนี้ก็มีปลาสละ ปลาสละปลากุเลา ปลาเกยเล็กน้อยปลาสาก โดยฝีมือการตกนี่ส่วนใหญ่เป็นปลาที่ผมตกได้ครับ
บูลลี่อ่ะ
เออไม่ เนี่ยครับ ผมตั้งใจตกมา นี่ครับ
โดนเจ้าถิ่นแบ่ง
ครับผมแบ่งไปเข้าโครงการเป็นคนละครึ่งโดนไปสามตัว
โอ้ย สละไซส์นี้ใหญ่นะครับ
ครับ
โอ้ยเรา โอ้ยสาก
นี่ครับ
โอ้โห
Okay.
โอเค
พลังใบ คลิปนี้ครับถ้าไม่ได้พลังใบนี่ถือว่าแย่ครับ วันนี้แนวกอหมากกอกระดาษ ก็ได้ปลามาพอสมควรครับ ขอบคุณ FC ที่คอยติดตามเราและช่วยกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่พลังใบ
Turning, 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 turning around, and all that I can see is just a yellow lemon tree. And I wonder, wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see, and all that I can see, and all that I can see is just a yellow lemon tree.